ข้างหลังมีปะ
ใช่ไหมยังไงเขาก็รู้ว่าคือของอะไร
อันนี้ในมือเป็นอะไรครับ
ในมืออันนี้เป็นสารก่อโรคไตค่ะ กินปุ๊บตรวจไตปั๊บอ้าวฟอกทันทีเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณกินหนึ่งเม็ดคุณจะเป็นระยะที่หนึ่งหากคุณกินหมดห่อนี้คุณระยะสุดท้าย คุณต้องเปลี่ยนไตอย่างเดียวหรือไม่คุณก็ต้องตายอย่างเดียวเลยค่ะ คือตอนแรกคิดว่าซื้อมาแล้วแบบเผื่อคนขับจะง่วงนอน แต่ว่าคนขับแบบว่ากลัวว่ากินไปแล้วไตมาค่ะ เค็มมากเพดานปงเพดานปากเปื่อยหมดแล้วค่ะตอนนี้
แล้วกินไปกี่ถุงแล้วคะ
กินไปนี่ถุงแรกที่ซื้อมาในทริปนี้
ไม่ใช่มั้ง ถุงแรกคือมาในทริปนี้
ใช่
แต่กินทุกวันไหมล่ะ
แต่กินทุกวัน กินกินวันละเม็ดเพราะคิดว่าร่างกายขาดโซเดียม มันไม่ต่างกับเกลือก้อนเลยนะ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมารีวิวกันสดๆอ่ะลองชิมดู
ไม่เอา
ต้อง
อ่ะ
ไม่เอา
ลองจะอุ้ยเป็นคนที่
อุ้ยชิมหน่อยชิมหนึ่งคำ
เออจะอุ้ยเป็นคนที่ยังไม่ได้กินนะ
กัดกัดเออเออใช่
จริงแล้วเดี๋ยวพอกินน้ำแล้วมันจะแบบโอ้กลมกล่อมชุ่มคออะละ
จะได้รู้ อ่าเดี๋ยว
อะไรเว้ย
อุ้ยอยากจะลองชิมดูนะครับ
ซูมอะไรอ่ะ อะไรคะ
นี่นะคะ
นี่นะฮะ
It's boring.
อืม
Yeah.
เขาไม่เด็ดเลย
Good. Delicious. Oh, very, very good. Yeah.
รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่ออกอร่อยจนพูดไม่ออก
บอกความรู้สึก บอกความรู้สึกมา
น้ำตาไหลเลยทีเดียวเชียว
เป็นยังไงบอกแล้วว่ามันเค็มมากมากเลย
น้ำตาไหล
อร่อยใช่ไหม
มันใช่มาเกี้ยวตื่นเลย
เออ
ใต้ตื่น
มันเศร้ามาก
ความรู้สึกแรกคือ
กินน้ำกินน้ำ
พอลิ้นได้สัมผัสกับเม็ดบ๊วยไป
น้ำอยู่ไหน
คือขอถุยนิดเลย
เราไม่กลืนเม็ดบ๊วยลงไปนะคะ เราต้องคายออกมาเป็นไงคะชุ่มคอมากๆ
ค่ะตื่นเลยค่ะค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงอีก
ก็
รู้สึกไตทำงานหนักเลยไหม
ขอบขอบอ้วนเลยนะไม่ไหวอะ
คร
หวานไหมกินน้ำเขาอุ้ยอุ้ยกินน้ำยัง
กินแล้ว
กินแล้ว
หวานไหมหวานไหม
ตอนกินก็หวาน
ไม่สิ่งที่เรารู้สึกพอคายเม็ดออกมารู้สึกเป็นไงเพดานปากเป็นไงเปื่อยเหมือนมันเริ่มยุ่ยๆใช่ไหมคุณแม่สิตังต้องบอกว่าหยุด
ใช่เออ
หยุด
หยุดโดยไม่มีถุยเลยค่ะ
ถุยค่ะถุยค่ะโอ้ย
เป็นไงล่ะ
ค่ะ
บ๊วยบ๊วยเค็มหรือเปล่า
มาก
บวยไม่น่ารักหรือเปล่า
บ๊วยเป็นไงบ๊วยหรือเปล่าบ๊วยไม่น่ารักหรือเปล่าไม่เคยดูสายฟ้ากับพายุสิ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวสามแยกเลี้ยวซ้ายนะ
แล้วมันตอบว่าอะไรอ่ะ
พายุหรือเปล่าพายุไม่น่ารักหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เนี่ยเป็นสโลแกนของเขาตอนนี้เขากำลังดังมากเข้าใจไหม
อืมอืมค่ะค่ะ
ดูอะไรบ้างวันวันหนึ่งอะ
ก็ ไม่ไม่ได้ดูอะไรเลย
ตอนนี้มันรู้จักแม่สิตางไหม
รู้จักเซิร์ฟหยุด หยุด
หยุดทำไมหยุดเลยไม่มีอะไรกัน
หยุดเดิน
มันต้องพูดให้จบด้วย
เออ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 
เออแล้วแม่สิตางเขาดังมาจากอะไรรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
อ๋อ
อ้าวไหนสะบัดตัวอย่างเออเยอะเยอะเยอะเอออุ้ยเหมือนเลยอ่ะเหมือนเดี๋ยวสระผมสุดท้ายเมื่อไหร่
ใช่ใช่
แรงมาก
เดือนที่แล้วค่ะ
โอ้โหตายละ ช็อกไปเลย สระผมเดือนที่แล้วเบสหน้าแบบ
ไม่จริงหรอกโง่ใช่ปะ
ดมอ่ะดมเป็นไง
ไม่ขายจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ที่บ้านมีแชมพูหรือเปล่า เดี๋ยวไปแวะเซเว่น
รอรับบริจาคอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเซเว่นเอาแวะซื้อให้
เออ
กินแบบว่าไม่ไหวแล้ว สงสารผัวเธอมากเลย จริงๆจุดนี้เธอกลับไปบ้านเธอเปลี่ยนผ้าปลอกหมอนนะหมอนอะ
เปลี่ยนปีละครั้ง
โอ้ my god
โอเคค่ะ
นี่ช็อกไปเลยอ่ะ อย่าไปสะบัดที่ไหนนะ
กดรอได้แล้ว
ต้องตัดออกไว้อันนี้
ต้องตัด
ออกนะ
กดกดได้ละ